เป็นซุ้มโค้งหมดเลย
ครับ
เพราะว่าพอพอพอปล่อยตรงนี้ไว้แล้วมันแปลนมันไม่เสร็จ
ซุ้มระวังเสาเหรอ
เออซุ้มระหว่างเสาอันนี้คิดอันนี้จบหมดละเหลือเหลือแต่วัสดุที่คิดอยู่ว่า อันไหนเป็นตะแกรงเหล็กอันไหนเป็นทองเหลืองทองแดงอะไร มันถ้ามันเป็นบีมแล้วคุณสมยศดัดได้ก็ดีที
อ๋อ
ตัวเนี้ย
บีมดัดบีม
หรือว่าก็เป็นปูนไป ตัวเนี้ยตัวเป็นอาร์คเนี่ย
ผมว่าดัดได้นะ น่าจะได้
ก็ ตัด
ตัดเป็นแผ่น
ทองแดงเป็นกรอบประกอบ
ถ้าเป็นแผ่นกล่อง
อืมก็คงสวยดีอ่ะ
ดัดบีมเนี่ยจะโดนโทรมาบ่นเยอะอยู่
อุ้ยเห็นยอดเห็น
ดัดจริงเหรอ
เห็นยอดรัดเห็นยอดทิศเขายัง
ยังครับยัง
เฮ้ยเขาเขา ท็อป
แกก็บอกเมื่อไหร่จะมาดูเนี่ยเมื่อไหร่จะมาดูเนี่ย
โอ้สวยมากเลยนะยอดทิศโอ้โหเห็นไม่เห็นอ่ะโอ้โหนี่ถ้าถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกงานจะเป็นอีกอย่าง <laughs> นี่
โอ้
ก็ทำได้หมดเลยนะ
ครับ
เก่งชิบเป่งอะดูดีนี่ ไอ้นี่มองไกลๆเหมือนแข้งสิงเลยนะ
อืมก็
โอ้โหไอ้ตรงเสาเนี่ยนะท็อปเนี่ย ไอ้ตรง ไอ้ไอ้ตรงคอสองแล้วก็ล้วงเข้าไปเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดรู้ว่าแกทำได้ขนาดนี้นะมันจะได้เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะ แกก็จะบ่นหนัก
กระตุกอะไรของแกว่าห้าเซน
<laughs> โอ้โหเนี่ยเติ้งตอนที่ผมออกแบบผมไม่คิดว่ามันมีเทคนิคนี้ไง
ครับเข้าใจครับ จะคิดเหมือน
คิดเทคนิคหล่อซิลิคอนบอลตายหาทำแบบยังไงอะ นี่คุณสมยศทำได้หมดเลยนี่ นี่กระตุกอย่างใครบอกห้าเซนเนี่ยมันไม่ถึงนะ สามเซน
สามเซน
ตก
เนี่ยแล้วความเข้าใจของแกนะเติ้งนี่ดูดิมุมเนี่ยมันค่อยๆเรียวลงใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
เพราะนั่นในแต่ละ layer เนี่ยมุมไม่เป็นองไม่เป็นเก้าสิบเลยไง
ใช่ครับครับ
มัน เฉือนเข้าไปอ่ะ
ครับ แล้วคุมด้วยแบบ
เนี่ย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 โอ้โหโอ้
เคร่งครัด
นี่
ครับตามแบบ
เคร่งครัดตามแบบ
สองมิลสองมิลก็โทรมาหาละสองมิลเนี่ย
อ่า
แหมที่นี่คืบมันก็ยังเฉย
เออโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ใช่เจ้าของเบส
นี่นี่ ดูตัวหยุดเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อืมดูดิ โอ้ยเดี๋ยวลื้อนั่งร้านลงแล้วเขาจะรู้ว่าเขาเขาทำอะไรกัน อืม อันนี้ตกลงเสร็จแล้วใช่ไหมสี่อันเนี่ย
ผมบอกให้แกติดตรง ใช่ครับน่าจะสี่อันแล้ว
แต่ยอดแกไม่ได้ทำใช่ไหม
ยอดของคุณทวัน
ยอดของ
นี่ เจดีย์ภูเขาทองเนี่ย ของเดิมอ่ะ
สวยมาก
แล้วงัดเอามาไว้ที่พิพันธ์เจ้าสามพระยานะนาธานแต่ก่อนที่ผมเด็กๆอ่ะตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้เอามาจากภูเขาทอง ที่กรมศิลปากรไปสร้างหลังคานั้นคุมอ่ะ เนี่ยดูที่งานอย่างเงี้ยมันมีชิ้นเดียวด้วย ตอนที่รุ่นผมเรียนนะเรียนจากไอ้พวกนี้นะ
ไอ้ม็อบทำสามมิติ
โอ้โหนี่กวยเชิง เจดีย์ภูเขาทอง
ไอ้ม็อบเมื่อพี่โทรไปถามเลยไอ้ม็อบผมทำ
นี่รูปเก่านะ
นี่แบบพี่ม็อบ
ของใหม่ไม่รู้อยู่ไหนละ ไอ้ของปัจจุบันปัจจุบันไม่รู้อยู่ไหนละ
อันนี้เป็นต้นแบบ
ไอ้เสาต้นที่เลยมันสกัดได้ไหม
โอ้น่าจะไม่ได้ครับเพราะว่ามันขึ้นมารับ
ทำไมมันไม่ใช้จันทันวะ
เพราะว่ามันมันคือเสาต้นนี้ครับอาจารย์ส่วนที่โผล่มันคือส่วนส่วนสีเทานั้นน่ะ
อ่า
มันขึ้นมารับหลังคาซ้อนนี้มันคือเป็นเสาของหลังคาซ้อนนี้
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเห็นข้างนู้นอีกตำแหน่งหนึ่ง
ใช่มันเห็นข้างนู้นใช่ครับมันเห็นติ่งติ่ง
ไม่ไม่ สกัดหมายความว่าเราเรา เราออกแบบโครงสร้างปลายเสาให้มันจมไปในระนาบใหม่ได้ไหมไม่ได้ไปทำลายความระบบความแข็งแรง ก็คือว่าเฉือนออกแล้วก็เชื่อมเหล็กยังไงก็
โอ้โหอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ไหม ผู้ผู้รู้ไหม ผู้ เอาเอาเปิดให้ดู เสาต้นนี้ถ้ามองทางด้านนู้นมันกลายเป็นว่า มันทะลึ่งขึ้นมาบนนี้ นี่เอาที่เอาที่ท็อปเขาวงเอาไว้นี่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  เนี่ย นี่นี่ไง นี่คือตุ๊กตาไอ้นี่คือเสาลอยที่มันทะลุขึ้นไปเนี่ยก็คือต้นนี้ แต่เห็นจากด้านนู้นตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเราทำเพดานไม่ได้ ใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นแนวจันทัน
ครับ
ใช่ไหม ท็อปตรงนี้มันเสมอกันไหม
ไม่แน่ใจนะฮะ
ก็คือระยะที่มันลึกเข้าไปสิบสองเซน ประมาณไหม
น่าจะประมาณ
อ่าเอาสมมติสิบสองเซนเนี่ยจากนี่ไปถึงเนี่ยนะ ถามว่าตรงเนี้ย เราสกัดทิ้ง แล้วมันทำลายระบบโครงสร้างไหมแล้วถ้าทำลายเราสามารถที่จะ หักเหล็กเข้าไปให้มันพ้นได้ไหมแล้วเทใหม่ เพื่อที่จะให้มันหลังคา ไอ้เพดานไม้มันกรุผ่านไปได้ แล้วตรงนี้มันต้องปั้นตัวจันทันหลอก สามารถทำได้ไหม
อันตัวนี้มันเป็นโครงสร้างเดียวกับ
ท็อปลอง measure ขนาด
พื้นหลังคาหรือเปล่า มันเป็นโครงสร้างหลังคา
มันต้องเฉือนออกอ่ะพูดง่ายๆต้องเฉือนมันออก
แต่ว่าถ้าเกิดระบบโครงสร้างมันมีปัญหาเรา เราย้าย ตรงนี้เป็นปัญหามากเลย
คือจริงๆขนาดเสาอะมันมันได้แต่ว่ามันไม่ได้ทำแต่แรกพอถ้าตัดอะเหล็กปอกมันจะหายไปหมดมันกลายเป็นเหล็กเมนไม่มีปอกไง
เราเราเราสามารถขยับด้วยการเชื่อมปอกยุบเข้าไปได้ไหมอะแล้วเหมือนก็เราออกแบบปอกใหม่อะ แต่ว่าอ่า
มันมันดันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กไงเหล็กยืนใช่ไหมมีเหล็กยืนแล้วก็แบบ
มัน
คือเหล็กยืนต้องตัดทิ้งบางส่วนไงถ้าจะเฉือนขนาดนั้นอะอ่า
อ่าใช่
ไม่ไม่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันออกมาเท่าไหร่ไงถ้าเราต้องเช็คดูก่อนไหมเราจะได้ทราบว่า อืม
เท่าที่ดูนี่เกือบ
ทำแบบนี้นะตะกี้
ครึ่งเสานะมุมเสาครึ่งหนึ่งเลย
ทำแบบเคลา
อืมได้ไหม
ทำเอาเพจ
มันก็เหมือนอาจารย์สุริยาได้ไหมล่ะ
เอาเพจมารัด
เพจมารัดแบบ
รัด
อืมอืม
ที่อาจารย์สุริยาแก้ข้างนอก
ซ้ายขวา
อืมได้ไหม
เพจมารัดแล้วก็ฉาบฉาบ
เฮ้ยให้พี่ป๋องช่วยดูด้วยเพราะว่าแกคิดเอาไว้เนี่ย
เพจมารับซ้ายขวา เนี่ยเหมือนมันต้องเอามุมนี้ออกไปเลยอะ
อ่า นั่นน่ะ แล้วก็แล้วมันจะมีจันทันนะท็อปมันต้องบวกจันทันเข้าไป
เออใช่ครับ
เออมันเอาเอา เนี่ยเพราะจันทันวิ่งนี่ไง
เหมือนจันทันนะ
มันก็บวกจันทันเข้าไปเพราะนั้นไอ้เที่ยวออกก็จะน้อยกว่านี้ไง
จันทันจันทันอยู่อย่างนี้ว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่จันทัน
ตรงนี้
อยู่ตรงมุม
มันจะวิ่งจะวิ่งนี้ เออแต่ตรงนี้ถ้าทำจันทันนะมันก็จะกลายเป็นว่า
ก็ไอ้ตัวหลอกนั่นก็คือจะได้ช่วยว่าเสาได้ไม่ต้องออกมากไงเพราะมันถูกอันนี้ปิดเข้าไปอยู่แล้ว เพราะนั้นระยะตรงยุบนั่นแหละก็เอามาเช็คได้ ก็คือว่าอ๋อแต่ตรงนี้ต้องเยอะ
ใช่ครับต้องเยอะ คือถ้า play safe ก็คือเอาชิดตัวนี้เลยอะชิดผนังตัวนี้เลย
หรือว่าถ้า
ไปลึกเข้าไป
หรือถ้าเกิดก่อตรงนี้ให้มันตื้นลงหน่อยก็ได้ครับจะได้ช่วยเสา
ครับ
จะได้ไม่ต้องเอาเสาออกเยอะ
ครับ
ไม่งั้นทำเพดานไม่ได้แล้วดาวเพดานเพดานอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่ไงนี่ แปรหัวเสาตุ๊กตา <coughs> มีกี่ตำแหน่งสี่
สี่ครับหนึ่งสองสาม
นี่ทางนี้ด้วยไอ้นู่นไม่เป็นสามสี่ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
นี่แหละดูให้ที โอ้ไปคิดไงก็จนด้วยเกล้าเลยถ้าไม่ถ้าไม่ขยับ นี่ไงตรงนี้แหละใช่ไหมท็อปนะ
ใช่ครับ
แต่อยู่ด้านนู้น ต้องมองทางนู้นเข้ามา นี่เนี่ยมันมีมันมีตัวนี้มันมีตัวนี้พาดด้วยเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ตรงไหนวะ ตรงนี้อ๋อนี่มันต่ำลงนี่ไง อ๋อนี่อยู่ตรงนี้ไงนี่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  นี่ไงนี่ไงตุ๊กตาไอเสาแปรหัวเสาอยู่ที่ตุ๊กตา
ที่เป็นแปลงอย่างเงี้ยตรงจากตะเกียบตะเกียบ
เดี๋ยวคือตรงนี้คิดเอาไว้ว่าถ้าเกิดเจดีย์ขึ้นมาแล้วแล้วมันจะทำให้ตัดสินใจได้ เออแต่คิดว่าเป็นเสานี้กับเสากลม จะดูเจดีย์อีกทีแต่ถ้าเป็นเสากลมเนี่ยเอาเอาทำไง เอามุมออก ไม่ไม่งั้นจะใหญ่เข้าไปใหญ่
เหล็กปอกมันถึงมุมไหมไม่ถึงเหล็กปอกมันกลม
ไม่
เหล็กมันกลม
ไม่ถึงเหล็กกลม
ก็สกัดมุมออก
แยกมุมออก คนคนมันน้อยไปชุดหนึ่ง ถ้าเกิดเขามีอีกแก๊งหนึ่งนะมาทำเจดีย์นะ ตอนนี้ไอ้แก๊งที่จะทำยอดที่แก้นี่นะมันก็คือไอ้คนที่มาเมื่อกี้ มันต้องรอไอ้นั่นเสร็จไอ้นั่นหนึ่งจึงจะมาทำเจดีย์ แล้วก่อนจะทำเจดีย์มันทำยอดปียอดก่อนอีก นี่เจดีย์ก็เลยถ้าเกิดมีอีกแก๊งนะแต่ไตก็ทำช่อฟ้าไง มันต้องอีกแก๊งหนึ่งอะมาทำเจดีย์ เดี๋ยวจะลองถามว่ามันมีไหมมันจะได้
มันนะฮะ
ไม่ปัญหาผิวนี่ไม่มีปัญหาปัญหาบุบบิบที่มันขัด แล้วมันมีปริมาณทรายไม่เท่ากันแล้วก็มันยังเละมันยังเปียก มันต้องขัดมันมายังไง ยังใช้เกียงอะไรวะ เกียงเหล็กเกียงขัดมัน
เป็นเกียงเกียงขัดมัน
โอ้แต่มันติดดูดีนะ ไม่น่าเชื่อลำกระบางก็ติดนะ
มันไม่เหมือนปูนตำปูนตำเนี่ย เอานิ้วเนี่ยแกะนิดเดียวในหลุดเลย
อืม
ปูนตำเนี่ยแกะ
โอ้นี่เขียนภาพจิตรกรรมบนนี้นะก็
ถ้าเป็นปูนตำนี่คือกิ๊กกิ๊กหลุดออกมาเลยเล็บจิกนี่
นี่แล้วนี่เอาออกไงอ่ะหรือไม่เอาออกแล้ว ก็ไม่ต้องออกแล้วก็ทำไปเลยที่เนี่ย <laughs> เอาจริง คุณเบียร์แล้วไอ้ตรงตีนเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนที่เอาอย่างกระเสานี่ดีกว่าอย่างกระส่วนที่เราจะไม่ไม่มีเปลือยปล่อยอ่ะแล้วก็เป็นขัดให้หมดเลย
ขัดหมด
โอเค ไอ้ที่ครั้งหนึ่งกรมศิลปากรมันเอาหินอ่อนวัดนึงเอาหินอ่อนมาใส่เนี่ย แล้วอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะภาพจิตรกรรมใช่ไหม พอมันยิ่งชื้นหนักเข้าอีก แหมเมื่อไรบาลาลีจะขึ้นเพราะเขาทำแก้วทำอะไรเป็นได้ตั้งหลายอย่างนั้น บางทีไม่อยากจะใส่คมหวดเหมือนกันนะ
สมยศใช่ไหมครับ ก็ทำพิมพ์ครับ
เบื่อคมหวดฮะ
ทำพิมพ์เหล็กแล้วไปหล่อแก้วเอา
อ๋อเอาเอาไปหลอกเอาเอาเป็นแม่เป็นต้นแบบใช่ไหมคุณเดีย
ใช่
นี่เขาบอกเขาทำได้หมดโห
เพราะว่าถ้าถ้าไปเป่าเองเฉยๆมันมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่ค่อยดี
เขาหล่อเหล็กได้ด้วยเขาจะเอาลายอะไรก็ออกแบบไปสิ อ๋อไปไหนไม่รู้เนี่ยเอาฝากบอกอ๋อด้วยคุณเบียร์ตรงนี้ไม่ต้องกลัวแล้วไปคิดดูแล้วช่างหัวมัน มันจะปีนขึ้นไปแค่ไหนก็ช่างมัน ไม่งั้นไปต่อก้านก้านมันยาวเกิน อ๋อก็ถามว่าคันบวยมันอย่างเงี้ยจะต่อนี่หรือว่าจะปิดนี่ ก็ให้มันขึ้นมาเลย อันนี้จะได้ไม่ต้องต่อไม่งั้นก้านมันยาวผิดยาวเกิน อันนี้มันก็ยาวกว่าปกติอยู่แล้ว หมายถึงว่าปกติก็คือไอ้พวกที่อยู่บนบนเส้นตรงอ่ะ โอ้ยบาลาลีมองขนาดนี้ก็คมเฉียบแล้วนะ